อาจมีสักวันที่เราเดินตรงเวลา วันที่เข็มนาฬิกาของฉันตรงกับเธอ และในวันนั้นที่เวลาได้หมุนเราได้เจอ
สองกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
จะกอดเธอไม่ให้เธอจากไปไหน
เจ้าบ่าวเจ้าสาวได้กำลังประกอบพิธีเสร็จแล้วนะครับ เจ้าบ่าวและเจ้าสาว
คนที่ฉันรอ
จึงจะมาจัดการพิธีนะครับเป็นคู่ปฏิบัติร่วมกันนะครับ คุณพ่อคุณแม่และก็คณะญาติทุกท่านนะครับ ก็เรียนเชิญครับ ยะสกาเลนะตังธัมมังอะภะคะติโตภะคะวา
คนที่ฉันรอ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ
คงไม่มีคำว่าสายไป
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
ถ้าหัวใจเธอและฉันมันคงพอ เชื่อว่าตรงนั้นมีเธอและเธอเองก็เฝ้ารอ ฉันเองก็พร้อมเดินต่อ
นังคัจฉามิ
มีสักวันที่เราเดินตรงเวลา
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิมิ
วันที่เข็มนาฬิกาของฉันตรงกับเธอ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
และในวันนั้นที่เวลาได้หมุนเราได้เจอ
ตติยัมปิธัมมังสรณัง
จะกอดเธอไม่ให้เธอจากไปไหน
มิสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
คนที่ฉันรอ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
คนที่ฉันรอ
สุราเมรยะมัชฌะปมาทัฏฐานีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
คงไม่มีคำว่าสายไป
เว
ถ้าหัวใจเธอและฉันมันคงพอ เชื่อว่าตรงนั้นมีเธอและเธอเองก็เฝ้ารอ ฉันเองก็พร้อมเดินต่อไป
ยักขะคันทะพนาคา ติดทันตาสัน
ตังโคตังมังคะลัง วิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพพยวินาสายะปริตปฏิปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยา
อันตา ธัมมัสสวนกาโรอายัมภทันตา ธัมมัส
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ พุทธังสรณัง
เคารพเมีย
อ่าขอเรื่องปีของเราแต่ไม่วานังครับ
ต้องส่งเสีย อย่าให้เมียต้องสงสัย รักเมียต้องรักเดียวอย่าได้เที่ยวไปรักใคร รักเมียต้องทำใจ ถึงอย่างไรก็เมีย รักเมีย อย่าขี้เหล้า ถ้าเมียเหงาเราจะเสีย รักเมียอย่าอ่อนเพลีย คนรักเมียต้องแข็งแรง รักเมียอย่าเที่ยวดึก จะเกิดศึก ผิดสำแดง รักเมียอย่ารุนแรง ค่อยๆแซง อย่าขับไว รักเมียต้องยอมเมีย เพราะว่าเมียไม่ยอมใคร รักเมียต้องเข้าใจ ไม่มีใครใหญ่กว่าเมีย รักเมียอย่าเถียงเถียงเมีย คำพูดเมียใหญ่กว่าใคร ชาติหน้า ชาติหน้ามีฉันใดจงจำไว้ต้องดี
โอ้โห
สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้เลิกงามยามดีนะคะ ก็ทางพ่อแม่เจ้าบ่าวฝ่ายชายก็พาลูกเขยมาขอลูกสาวบ้านนี้ค่ะ พร้อมด้วยความสุขความเจริญความมั่งคั่งความร่ำรวยนำมาวันนี้ และก็ทั้งสินสอดทองมั่นที่ทางเจ้าสาวเรียกร้องไว้ก็นำมาให้ครบนะคะ เงินจำนวนสองแสนสี่หมื่นบาท และก็ทองมั่นสองบาทค่ะไม่ทราบว่าทางฝ่ายเจ้าสาวจะยินดีต้อนรับลูกเขยคนนี้ไว้ไหมคะ
ครับส่งไมค์ให้กับเถ้าแก่ครับเป็นผู้แทนของคุณพ่อคุณแม่ครับเถ้าแก่ครับฝ่ายเจ้าสาวครับวันนี้นำสินสอดเงินทองเครื่องหมั้นตามที่ได้ตกลงซึ่งกันและกันไว้ในนามของคุณพ่อคุณแม่เจ้าสาววันนี้มีความเห็นเป็นเช่นใดครับตอบที่ไมค์ได้เลยครับ
ก็ยินดีค่ะยินดีมากๆขอบคุณที่ได้ เมตตา ดูแล พร้อมที่เขาจะดูแลกันและกัน ขอบคุณมากๆค่ะยินดีอย่างยิ่งค่ะ
ครับขอบคุณเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้ทั้งสองฝ่ายครับนะครับไปครับขอบคุณท่านที่ท่านยกลูกสาวให้ครับ กราบคุณพ่อเสร็จเรียบร้อยแล้วกราบคุณแม่ครับขอบคุณท่านครับที่ท่านยกลูกสาวให้ ครับเมื่อยกลูกสาวให้แล้วนะครับ หน้าที่ที่จะพาเจ้าบ่าวไปจนถึงจุดที่ลูกสาวของคุณแม่อยู่ครับ เป็นหน้าที่ของครับไปรับตัวครับไปรับตัวนะครับ คุณแม่นำลูกสาวไว้ที่ไหนนะครับไป
ขอให้เราเติบโตด้วยกันได้ไหม จับมือกันไม่ว่าจะพบจะเจอเรื่องใด ให้ดาวบนฟ้าเป็นพยานให้คำสัญญา จะดูแลรักษาเธออย่างดีตลอดไป กว่าจะเจอกับคนที่ตรงกับใจไม่ง่ายเลย เธอคือคำเฉลยทุกๆคำถามในหัวใจ อยากจูบเธอทุกคืน เห็นเธอตอนตื่นนอนทุกวันจากนี้จนนิรันดร์ แก่ไปด้วยกันได้ไหมเธอ มีฉันมีเพียงเธอคนเดียวเท่านั้น ท่ามกลางคนนับพันแต่ฉันมองเห็นแค่เธอ ให้ดาวบนฟ้าเป็นพยานในคำสัญญา จะดูแลรักษาเธออย่างดีตลอดไป กว่าจะเจอกับคนที่ตรงกับใจไม่ง่ายเลย เธอคือคำเฉลยทุกๆคำถามในหัวใจ อยากจูบเธอทุกคืน เห็นเธอตอนตื่นนอนทุกวันจากนี้จนนิรันดร์ แก่ไปด้วยกันได้ไหมเธอ อยากจูบเธอทุกคืน เห็นเธอตอนตื่นนอนทุกวันจากนี้จนนิรันดร์ แก่ไปด้วยกันได้ไหม เธอ กว่าจะเจอกับคนที่ตรงกับใจไม่ง่ายเลย เธอคือคำเฉลยทุกๆคำถามในหัวใจ อยากจูบเธอทุกคืน เห็นเธอตอนตื่นนอนทุกวันจากนี้จนนิรันดร์ แก่ไปด้วยกันได้ไหมเธอ